สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วค่ะ กับคลิปเปิดไพ่อ่านดวง พระอาทิตย์ย้ายราศีเข้าสู่เรือนสุภะเรือนของความเจริญรุ่งเรืองของชาวตุล ชาวตุลจะได้รับสิ่งใดบ้างนะคะ วันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนา ราศี ดาวศุกร์แล้วก็ดาวจันทร์สถิตที่ตุลได้เลยนะคะ แต่ว่าให้ดูที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้ค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน คือชาวราศีตุลตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้ใช้ไพ่เป็นหลักในการทำนายนะคะ Wake Me Up Tarot นะคะ ร่วมกับการอ่านดวงดาวด้วยค่ะ เรามาเปิดไพ่กันเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่พระอาทิตย์ย้ายไปคู่กับคู่มิตรใหญ่ดาวพฤหัสบดีนะคะ ได้เกณฑ์ราชาโชค ชาวตุลจะได้รับสิ่งใดบ้างคะ จากเกณฑ์นี้ ติดมาสองใบเอาเลยนะคะ คุณจะมีข่าวดีเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน King of Swords นะคะ คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของโอกาสดีๆที่เข้ามาหาความสำเร็จในทุกสิ่งที่ลงมือทำนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้านะคะ บางท่านอาจจะได้เดินทางไกล เดินทางไกลนี้เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวก็ได้ หรือว่าอาจจะได้เดินทางเพราะว่ารับตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ค่ะ บางท่านอาจจะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่อาศัยได้ด้วยนะคะ ย้ายประเทศไปต่างถิ่นต่างแดนแบบนี้ก็ได้ นะคะ วีซ่าผ่านนะคะ หรือทำอะไรนะคะ ขอสัญชาติอะไรแบบนี้ ข่าวดีเกี่ยวกับการเปลี่ยนสัญชาติ ข่าวดีเกี่ยวกับการ เรียกตัวเข้าทำงาน ข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็จะมีลาภผลที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลได้ด้วยนะคะ สุภะก็แปลว่าการต่างแดนต่างประเทศเฟื่องฟูด้วย สามเหรียญ การงานสำเร็จแล้วงานก็จะดึงดูดเงิน ดึงดูดโชคลาภเข้ามา สี่ดาบ รีแลกซ์ผ่อนคลาย ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้แบบ หักโหมนะคะ แบกรับหลายสิ่งหลายอย่าง จนเหน็ดเหนื่อยจะเริ่มเข้าสู่ช่วงเวลาผ่อนคลาย รีแลกซ์ได้พักผ่อน อ้าว แต่ว่ามีไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ เก้าไม้เท้านั้นแปลว่า แปลว่าการยืนหยัด การไม่ยอมถอย แล้วก็ราชาถือเหรียญ ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์มานะคะ ขอแค่คุณนั้นน่ะ เจออะไรก็ตามแต่ คุณ ไม่ท้อถอย ยังไงลาภผลก็จะมา ทุกเรื่องราวที่คุณแบกรับ ทุกเรื่องราวที่คุณทุ่มเทจะได้จะได้ความมั่งคั่ง จะได้ความอุดมสมบูรณ์ ความก้าวหน้าจะมาอย่างแน่นอน เงินก้อนโตจะมาอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าก็จะมีช่วงที่แบบทุกอย่างสมดุลเข้าสู่สมดุลมากกว่าเคยนะคะ เพราะว่าคุณจะเริ่มได้พัก คุณจะเริ่ม ช่วงเวลาที่ลุยงาน ทุ่มเทไม่ยอมท้อถอยและยืนหยัด ก็จะมีช่วงเวลาที่ได้พักด้วย ช่วงเวลาที่ได้ผ่อนคลายด้วยนะคะ คุณจะได้ลาภผลก้อนโตเข้ามาอย่างแน่นอน คุณจะได้ความสำเร็จและข่าวดีในเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ได้รับโครงการดีๆ ได้รับโครงการใหญ่ๆ แล้วก็จะเจอทีมเวิร์กที่ดี จะเจอมิตรดีสหายดี จะเจอการอุปถัมภ์ support ที่ดี มีดวงชะตาเมตตามหานิยม นะคะ โชคใหญ่ในชนะสาจะเกิดขึ้น มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการเชิดชูส่งเสริม ชื่นชม นะคะ แล้วมันจะมีอีก บางเรื่องที่คุณจะได้ดีนะคะ อย่างเช่นว่า บางครั้งบางทีคุณมีเหตุที่ปัญหามันเกิดขึ้นก่อน และ ถ้าหากไม่มีปัญหานี้ คุณก็ไม่ได้แสดงผลงาน ถ้าหากไม่มีใครที่สร้าง ที่แบบ สร้างความไม่ไม่น่าพอใจอะไรตรงนี้เกิดขึ้น คุณก็อาจจะต้องแบกรับอะไรมากเกินไปต่อไป มันเหมือนกับว่าคุณจะ ได้สิ่งที่น่าพอใจ คุณจะได้สิ่งที่มีความสุขมากขึ้น คุณจะได้ชีวิตที่ผ่อนคลายและสดใสมากขึ้น จากการกระทำที่พลาดของผู้อื่นหรือ การที่มีเหตุแห่งการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้ง แล้วคุณไม่ยอมบ้าง หรือว่าคุณเป็นคนที่กล้าหาญที่จะต่อรองต่อปากต่อคำ หรือว่า หรือว่าแสดงออกถึงความคิดเห็นของตน มันจะทำให้ผู้อื่นนั้นปรับตัวแล้วก็ เกรงอกเกรงใจคุณมากขึ้น และทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นอย่างนั้นก็ได้ นะคะ คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินและความสำเร็จเฉลิมฉลองนะคะ สี่ไม้เท้า บางท่านจะมีข่าวดีเรื่องการได้บ้านนะคะ ได้บ้านได้รถ ทีนี้มีไพ่ห้าเหรียญ ห้าเหรียญ แล้วก็หก หมายเลขหก โอ้ย The Lover ค่ะ นะคะ กำลังจะพูดว่าหกถ้วย The Lover นะคะ พลังงานของความรัก ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรัก นะคะ มีเกณฑ์ที่จะคลี่คลาย มีเกณฑ์ที่จะคืนดีกัน มีเกณฑ์ที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่า คุณทะเลาะกันบอกเลิกกันไป เหินห่างจากกันไป คนรักของคุณเหมือนทนไม่ได้ทนไม่ไหว ทนไม่ได้ทนไม่ไหว และจะหวนกลับคืนมานะคะ แล้วก็จะดีขึ้นกว่าเดิม อาจจะเกี่ยวพันไปกับสิ่งที่เอฟได้อ่านไปเมื่อกี้ว่า บางทีแล้วความเป็นตัวคุณ ความเป็นตัวเขามีบางเรื่องราวที่ ยืดเยื้อเป็นปัญหา และไม่มีใครยอมปรับ ไม่มีใครยอมเปลี่ยน จนกระทั่งเจอสถานการณ์ที่ ห่างกันสักพัก ไม่มีความสุขจากการทำ ทำท่าทางเมินเฉย จนกระทั่งแต่ละคนรู้สึก รู้สึกได้ว่าการอยู่ด้วยกันนั้นมันสบายใจมากกว่า มันมีความสุขมากกว่านี้ มันอบอุ่นมากกว่านี้ ต่างคนต่างก็ยอมคลายอีโก้ คลายสิ่งที่ยึดติด คลายอะไรที่ไม่เคยยอมต่อกันนะคะ คนรักของคุณ ก็เหมือนกับจะยืดหยุ่นและประนีประนอม แล้วก็พยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อปรับตัวเข้าหา แล้วความรักก็จะดีขึ้นกว่าเดิมมากๆ นี่คือสิ่งที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าคนรักไปไม่รอด <laughs> เหมือนคนรักไปจากคุณไม่ได้ แล้วก็วนกลับมาหาอะไรแบบนี้นะคะ หรือใครที่โสดอยู่นะคะ ใครที่โสดอยู่แสดงว่าตัวคุณจะเจอคนที่เป็นคนรักที่เข้ามาเยียวยา เข้ามา เข้ามาทำให้คุณรู้สึกไม่เหงาอีกต่อไป เข้ามาแล้วก็เคียงข้างกัน แล้วก็ รับฟังพูดคุยเข้ากันได้แล้วเกิดบรรยากาศที่อบอุ่นแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะพบรักพบคู่นะคะ หนึ่งไม้เท้า ใครที่มีความรักอยู่แล้ว ความรักจะดีขึ้นมาก ความรักจะเข้าใจกันและกัน แล้วลงตัวนะคะ ใครที่ มีปัญหาก็จะแบบ ความสัมพันธ์จะดีเหมือนใหม่เลย หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ The Lover นะคะ คนโสดก็มีเกณฑ์พบคู่ค่ะ ใครที่ทำงานค้าขายออนไลน์ได้ดีมากเลยนะคะ เนี่ย รับผลเงินทองเข้ามาผู้สนับสนุนผู้อุปถัมภ์ เข้ามาอย่างมากมาย ทำอะไรขาย ทำเนี่ยน้ำมะนาว <laughs> ก็จะมีลูกค้า ลูก ลูกค้าเข้ามานะคะ แล้วก็ แล้วก็แบบปากต่อปาก ความเจริญรุ่งเรืองมาอย่างมากมาย ใครที่ค้าขายออนไลน์ก็ยอดรุ่งมาก ยอดพุ่งทะยานมากนะคะ ช่วงนี้จะได้เก็บทรัพย์นะคะ จะเห็นทรัพย์ เห็นโชคลาภเข้ามา บางท่านมีลาภลอยมาถึงตัวด้วยนะคะ เก้าถ้วย หกเหรียญนะคะ แบบถูกหวยรวยเบอร์อะไรแบบนั้นเลย แบบรอดแล้ว ชีวิตแบบรอดแล้วนะคะ แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันนะคะ ที่จะต้อง ระมัดระวังนะคะ สิบดาบ แปดไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า คุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่า มันจะมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากบทเรียน บทเรียนของชีวิตในช่วงที่ผ่านมา หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่ เปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ บางท่านอาจจะไม่ได้หมายถึง การแบบ กระเทาะอีโก้อัตตาแล้วกลายเป็นคนใหม่ที่ เติบโตกว่าเดิมอย่างนั้น แต่อาจจะแปลว่าย้ายที่อยู่อาศัย ย้ายงานใหม่ เปลี่ยนงานใหม่ ได้โอกาสใหม่ๆเข้ามา ได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนแล้ว เปลี่ยนฐานะครั้งยิ่งใหญ่ เปลี่ยนชะตาชีวิตครั้งสำคัญแบบสิ้นสุดเส้นทาง ขาดแคลน และก้าวเข้าสู่เส้นทางเศรษฐีนะคะ เนี่ยหมายเลขเก้านี่แหละเรือนที่เก้าที่พระอาทิตย์ไปอยู่ ลาภะ สุภะราชาโชค คู่มิตรใหญ่ด้วยนะคะ ไปเจอพระฤหัสบดี มีเกณฑ์ว่าคุณจะต้องสิ้นสุดเส้นทางเดิมเพื่อเริ่มเส้นทางใหม่ที่รุ่งเรือง นะคะ บางท่านหมายถึงออกจากตำแหน่งเดิมเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะ บางท่านโยกย้ายประเทศ บางท่านย้ายที่อยู่อาศัย บางท่านหมายถึงกระเทาะเปลือกแห่งอีโก้และอัตตาและกลายเป็นคนที่มีความสุขความสำราญใจ แล้วก็ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็ทำได้ดีเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเลยนะคะ บางท่านก็หมายถึง คุณที่เปลี่ยนวิธี สร้างขอบเขตให้กับตัวเองจากที่ไม่เคย ที่แบบไม่เคยที่จะสร้างขอบเขตอะไรก็ทำให้ผู้อื่นเปลี่ยนวิธีปฏิบัติที่มีต่อคุณอย่างนั้นก็เป็นไปได้แต่การเงินจะดีนะคะ การเงินจะดีเตรียมตัวรับทรัพย์รับโชคนะคะ แล้วก็อะไรก็ตามแต่ที่ผ่านมาจะจะเป็น เรื่องราวแห่งประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้ชีวิตของคุณมีแต่ด้านที่เจริญขึ้นจากนี้ไปนะคะ เราไปดูไพ่ Oracle กันนะคะ ฉลองได้ฉลองแน่นะคะ ได้ฉลองความรัก ได้ฉลองความรวย ได้ฉลองความอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ว่ามีเรื่องที่ท้าทายเกิดขึ้นอยู่นะคะ อย่างเช่น บางครั้ง อาจจะเกิดความขัดแย้งข้อขัดแย้งอะไรบางอย่าง และคุณจะต้องยืนหยัดในความคิด ยืนหยัดในสิ่งที่คุณ เป็นแล้ว ชีวิตจะดีขึ้นทุกด้าน <laughs> แล้วแบบผู้อื่นจะเปลี่ยนวิธีปฏิบัติต่อคุณให้ดีขึ้นนะคะ หรือว่าโอกาสดีๆจะเข้ามาเหมือนกับมั่นใจมุ่งมั่นใน เส้นทางของตัวเอง มั่นใจมุ่งมั่นในความฝันของตัวเอง แล้วฝันจะเป็นจริง แล้วความสำเร็จจะมานะคะ เคลียร์กระจ่างแจ้งแจ่มใสและชัดเจน อะไรที่คุณรอคอย อะไรที่ยัง อะไรที่ยัง ไม่เป็นไปดั่งหวังนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มลงตัวเข้าทางคุณ คุณจะรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ดูจะ ก็ดูจะโดนใจผู้อื่น ก็ดูจะเป็นสิ่งที่ผู้อื่นต้อนรับ ก็ดูจะเป็นการที่ ผลิตอะไรออกมาแล้วก็ไปแมทกันไป ไป ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่ามันดีมันตรงใจมันเป็นสิ่งที่ใช่ไปหมดเลย เหมือนดวงเปิดแล้วก็กำลังจะได้รับสิ่งดีๆนะคะ จะเจอคู่ที่แมทกันอย่างลงตัว จะเจอคู่ที่อุ้มสม จะเจอคู่ที่เหมาะสมคู่ควรกัน จะเจอความรักที่ชัดเจน กระจ่างแจ่มใสชัดเจน นะคะ ใครที่มีปัญหากันอยู่จะเคลียร์ จะเคลียร์แล้วก็ประนีประนอมและปรับตัวเข้าหากัน ปรับจูนเข้าหากันนะคะ และมีความสุขร่วมกันกว่าเดิมมากๆ คุณจะเก็บเกี่ยวทรัพยากรได้เต็มที่เลยนะคะ คุณจะเป็นคนที่ได้เฉลิมฉลองการสร้างสรรค์นะคะ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรช่วงนี้เห็นผลลัพธ์ เห็นเงินทอง เห็นลาภผลมาเต็มเลยนะคะ จะ จะเก็บเงินได้เยอะ <laughs> จะ จะได้สะสมทรัพย์นะคะ จะเจอช่องทางที่คุณอยากจะสร้างสรรค์เพื่อเพิ่มพูนลาภผล จะเจอเส้นทางที่ได้สะสมทรัพย์เป็นของตนนะคะ คุณจะเริ่มมี คุณจะเริ่มมีทรัพยากรมากขึ้นเรื่อยๆ คุณจะมีข่าวดีเรื่องการมีทรัพย์นะคะ การมีอสังหาริมทรัพย์อะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ หรือการเจอที่ทางที่ตัวเองจะประกอบกิจการธุรกิจอะไรแบบยั่งยืนยาวนานนะคะ เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่จะได้สร้างชีวิตที่แท้จริงแล้วนะคะ มันมีภาวะที่ว่าถ้าที่ผ่านมาคุณมีการแบกภาระ แล้วชีวิตก็ทำเพื่อที่จะ แบกรับผู้นั้นผู้นี้หรือทำเพื่อที่จะชำระสะสางภาระหนี้สินค้างเก่า และแทบจะไม่มีอะไรแบบหลง ไม่มีอะไรหลงเหลือ ไม่มีอะไรที่ได้สะสมจากนี้ไปอ่ะ ช่วงพ้นเคราะห์และหมด และหมดภาระ หมดเรื่องราวอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นรูรั่วนะคะ ทางการเงินน่ะนะคะ จากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ได้สะสมและอุดรูรั่วทางการเงินแล้วก็เติมคลังสมบัติของตัวเองนะคะ โอ้ ไพ่เดทเหมือนไพ่สิบ ดาบที่ขึ้นมาเลยนะคะ จบสิ่งเก่าเพื่อเปิดทางให้กับสิ่งใหม่ บางท่านนะคะ เท่านั้นที่อาจจะมีเหตุเหมือนกันแหละว่า ถ้าความสัมพันธ์ใด ความสัมพันธ์ใดที่ใช่ ความสัมพันธ์นั้นจะดีขึ้น จะเบ-จะเบ่งบาน จะเปล่งประกาย จะรียูเนียน จะคืนดีนะคะ ความสัมพันธ์ใดใช่ ความสัมพันธ์นั้นจะปรับตัวปรับจูนเข้าหากัน แล้วก้าวข้ามพ้นอุปสรรค แล้วอยู่ด้วยกันด้วยความเย็นใจสบายจิตมากขึ้น ความสัมพันธ์ใดที่ไม่ใช่ ก็จะมีสถานการณ์ที่จะต้อง แยกกันอย่างชัดเจนในช่วงนี้แหละนะคะ Freedom อิสรภาพ สิ่งดีๆรออยู่เบื้องหน้านะคะ ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะ เป็นเรื่องงาน เป็นเรื่องของการที่เจอปัญหาอะไร มานานและการเจอการถูกเอาเปรียบอะไรมานานและคุณจะปลดล็อกและเป็นอิสระได้ Freedom นะคะ คุณจะจบเส้นทางที่ตัวเองถูกเอารัดเอาเปรียบ คุณจะจบเส้นทางที่ทำอะไรแล้วไม่คุ้ม ไม่คุ้มแรงกายแรงใจ ไม่คุ้มภูมิปัญญาที่ตัวเองภาคเพียรพยายามนะคะ คุณกำลังจะได้ตั้งต้นใหม่ คุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ สิ่งดีๆที่เป็นรางวัลที่คุ้มค่ากับการสร้างสรรค์รออยู่ในเบื้องหน้านะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะ ผลัด เหมือนกับ เหมือนกับสลัดสิ่ง ใดๆที่ ไม่ใช่โชคชะตาของคุณออกไปเพื่อเข้าสู่เส้นทางที่แท้จริงเหมือนผีเสื้อที่ออกมาจากรังดักแด้อย่างนั้นเลยเหมือนดักแด้ที่กลายเป็นผีเสื้อในที่สุด การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีรอคุณอยู่นะคะ ถ้าหากผู้ใดที่ผ่านความลำบากมาในช่วงที่ผ่าน สิ่งเหล่านั้นจะทำให้คุณได้ตกตะกอนทางความคิด และ ได้เรียนรู้ความเป็นจริงว่าเรื่องราวเหล่านั้นคุณจะไม่ ย้อนหลังกลับไปเจออีกแล้ว คุณ คุณจะไม่ยอมให้ตัวเองเจอกับสถานการณ์ใดๆที่เป็นเช่นนั้นอีกแล้ว คุณจะกลายเป็นคนแบบเหมือนใหม่เลยอะ รีเบิร์ธ นะคะนะคะ เหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่ และ คุณจะกำหนดขอบเขต ให้ผู้อื่นได้รู้จักเกรงอกเกรงใจ ให้ผู้อื่นรู้จักเคารพพื้นที่ของคุณ เคารพทรัพยากรของคุณ ไม่ใช่คนที่แบบ ละลาบละล้วงเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือเพื่อนฝูงหรือว่า สังคมใกล้ชิดอะไรยังไงก็ตามคุณจะได้รับวิธีปฏิบัติใหม่ที่ ผู้อื่นจะค่อยๆซึมซับขึ้นเรื่อยๆ ผู้อื่นจะค่อยๆแบบ ทำความเข้าใจกับตัวคุณมากเรื่อยๆว่าคุณเปลี่ยนแปลงไปแล้วคุณเติบโตขึ้น และปฏิบัติต่อคุณเนี่ยต้องให้เกียรติ ต้องเคารพ ต้องเรียนรู้วิธีการคิดก่อนที่จะ แสดงออกว่าต้องการอะไรจากคุณ ต้องรู้จักระมัดระวังความอยากได้อยากมีอยากเป็น เวลาอยู่ต่อหน้าคุณจะต้องรู้จัก รู้จักแบบ คิดก่อนที่จะ สื่อสารอะไรแบบนั้นนะคะนะคะ มันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าคุณจะทำให้ คุณจะทำให้ผู้อื่นนั้นน่ะ รู้จักวิธีการปฏิบัติต่อคุณแบบเมตตากรุณา และอันนี้ นี่แหละคือ สุภะนะคะที่พระอาทิตย์ไปอยู่แล้วก็กระตุ้นพลังงานของความสุขความเจริญให้กับคุณ mindfulness นะคะ สติสัมปชัญญะ และควบคุมจิตใจได้ดีเข้าสู่ช่วงภาวะจิตสงบรู้ตัวและอยู่กับปัจจุบันขณะเป็นนะคะ ก็บางท่านได้รับอภิปรัชญาความรู้อันประเสริฐที่ยิ่งใหญ่เลยที่จะพาชะตาของตัวเองเย็นจิตเย็นใจสบายใจตลอดนะคะ นี่คือเรื่องราวที่พระอาทิตย์จะนำมาให้คุณนะคะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวตุลทุกท่านมีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่ง ร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนา ในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยค่ะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ